เลยไปเด้ออยู่ข้างดิน อดิน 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 ดึง ตกตะลึงอายมีกูแล้ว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 กูเลยแปวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นผู้น้องคิดดูอยู่พักเด้งดึงตกตะลึงน้องมาถึงเกิดสัญญานัดเจอบนเด่นอายบ่เห็นอาย ขออนุญาตแนะนำกันแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อพิเศษสายหมอในรอบนี้นะคะเด้อ อย่าไป เมื่อนอนเอวมันหวานน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันเด้อจ้า คุณแม่ลูกขืนพ่อน้ำกันได้เด้อจ้าเด้อ รัตนบัวทอนไว้ แฟนหญิงใจมาชมด้วยใจว่าฝากเป็นแฟนเป็นเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยโอ้ยังพอแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อายไม่มา โอ้แม่จ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใจ ลำได้บ่พูดก่อนบ่ได้แม่อาจารย์ตำนักเรียนผู้เขียนก่อนลำดอกแสงแกง ส่งมาแฟนจะเรียนโอ้ดอกนังเสียงจากที่บ้านมากินส่งเรียนเจ้าของได้ เสียยังว่าอายบุญคุณผู้โยนต้องเสียยังว่าอายบุญคุณผู้โยนต้องให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจที่สอยแยงเคยเห็นแจงเปิดทางว่าพี่ว่ามองเป็นหุ่นตามดังท้องพอบักท้องก็บ่ได้ แต่อย่างไรโนยามสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่ทา มาสิหมอลำกับเป็นที่บูชาสิหมอลำกับเป็นที่บูชาขอบแรงศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ เหนื่อยกายแต่ใจรวมสู้เพราะความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นใจ เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นใจ เอาแค่แรงใจก็แค่ไม่เงินล้าน พอเพียงข้างของใจแฟนลูกพี่พอเพียงข้างของใจแฟนลูกพี่ที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขคนอย่างมันน้ำลองฝันใจมาถึงถูกลำรวยรวยเบอร์แม่อย่ามีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ ให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ผู้พัฒนาให้ได้ถึงก็ใส่ดอกจูมือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทำเป็นยิ่งแรงใจให้ผู้ชายสบายล้น ให้คนนับหน้าถือตาให้เราความศรัทธาการจงยังเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดหรือเธอที่โลกที่โต มีอาจ อย่าต่อดอกความหาเนื้อลุงป่าจะพักไงก็เริ่มหลงคอยหนูยังโอ้ ต้องใจแต่ มามีที่นะ เย้ เย้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยก็แล้วกันความสุขอะไรในการเมืองสาวหน่อยเพชรบ้านเพชรในความคืนนี้นะคะเด้อ ขอบพระคุณบัตรทุกดวงด้วยก็แล้วกันค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดอยากถึงรางวัลที่หนึ่งตบมือค่ะแม่แม่
อ่า เลขหยังเพิ่นว่า
ฮะยังกับพ่อจ้า
เพิ่นถามเลขหยัง
เลขยังว่าสัน
โอ้ยอีหล่า
โอ้ จ้า
อีหล่าอีหล่าเรามาร้องเพลงอีหล่ามาร้อง
โอ้ยนะ ขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า พ่อ
เป็นตาอุ่นใจวะ
เดี๋ยว บ่ได้
พ่อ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 
แน่ ให้เฮาถ่าย
หาพ่อผู้หนึ่งสอง
ก็อย่ายุ่งกับชีวิตเรา
ใช่ล่ะ
คนบ่แม่นผู้หนึ่งดอกสองคน FC ต่าง
หลายเดี๋ยวสิบ่บังคับเฮาติ
ปาดขึ้นหนาคมเข้มเด้เอาทักทาย
ประเทศ
โอ้ยเสียเหลี่ยมเบิด
เป็นภาษา
เขาทักทายจังไหนเนาะบาดนี้อาจารย์เลย
บ่รับผิดชอบบ่รับผิดชอบ
อัน ฮัลโหล
แน่ก็ยังว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย ไป
ภาษาอังกฤษหูเรื่องพ่อม
ซีบุตรนั่นแม่
ข่อยกำลังเฮ็ดงานเจ้า
ค่ะ
ปาดหนาคมเข้ม
ฮู้บ่นี่เจ้ามาเดี๋ยวข่อยก็เมียน
อาด
เออ
คนดอก
เอาทักทายทักทายเออเออเออ
ข่อยมาทำคลิป
ไอหยังต่อ
Speak English.
เอา
อ๋อ
Good morning.
What is your name?
What is your name?
อ๋อ อ๋อ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าหนังเพิ่นคือสลามอะลัยกุมนี่แหละ
จานุคืออะไรเนาะ
Thank.
โอ้อาจารย์ใจไม่อยู่อาจารย์ใจซอยเนี่ย
ไปแล้วแล่นหนีแล้วแล่นหนีแล้ว
ซอยเนี่ย โอ้ย เพื่อถามหาอาจารย์ใจบ่แม่นบ่
บ่แม่นเพิ่นบอกภาษาเพิ่น
โอ้ยอีหยังขอค่ะ อันฟังภาษาใดฟังภาษาอีสานหูเรื่องบ่เนาะ
หูเรื่องเห็นบ่เว้าได้พร้อม
แม่บัดนี้ ฟังภาษาอีสานหูเรื่องพ่ออาจารย์โอ้ย โอ้ยเนาะแต่สะออนเพิ่นหลาย อัน
เอาเจ้าสิบอกเพิ่นแบ่ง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 ดังมาให้จักเครื่อง
ภาษา แบ่ง แบ่งหูดัง
เอามาอย่างหูดัง
จมูก โน้ตจมูก
อันคมๆนั่นแบ่งหูดังให้หนูเด้อ
จ้า
ครับเพื่อนว้ายอาจารย์เพิ่นคาบได้น้ำอาจารย์ใจอยู่ไสล่ะ
อาจารย์ใจอาจารย์เต๋าสิ อาจารย์ใจ
ขึ้นมาทำแม่ว่าแต่สิว่าหัวหน้าเหมือนลงไปข้างล่างเลย โอ้ยเนาะ ขอบคุณค่ะ ทักทายกันจักหน่อยเนาะจ้าเนาะป๊าด คนต่างประเทศกันมาเบิ่งหมอลำหมอลำนี่ไปไกลดีเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ
มาไล่
ม่วนกันต่อกันแล้วกันค่ะ
รับเอาก่อน ออกไปตา
ขอเสียงบุญนำพาได้แล้ว
โอ้ย
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
แล้ว
ผู้บอ ตั้งแต่มือที่ไอ้นั้นยังเข้ามา ไอ้หูบ่นอไอ้จ้า ว่าปากมองสองทางไว้ ที่ผ่านมา ลำโชคชะตาพัดพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตน้อง
นี่ได้จังสี่ได้บ่ เฮ้ย
มีไอ้เข้ามา
จะแม่นมายุ่งกับชีวิตข่อย
ก็ขอฟ้า 40บาทขอบคุณค่ะ
เมียนคนก่อน ยายเอ๋ยยาย
ที่ยกให้อายหมดทั้งหัวใจของน้องดวงนี
โอ้ยจะเป็นข่อยดีใจเด้ อีห้ลาให้ปังๆเด้อลูกเด้อให้รวยๆเด้อลูกเด้อ
เกิดจากว่าบุญที่ มีขอบคุณ 100 บาทด้วยนะคะ น้องได้สำเร็จ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีไอเป็นคนคอยให้กำลังใจ200กันมายิ่งนานเท่าไร
โอ้ยลูกศิษย์ข่อยตัวนี้
ก็ยิ่งมั่นใจ นี่คำว่าหา
รักษาหน้าตาข่อยเด้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยด้อยหลาย
ให้สายแน่นเพิ่นจองดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้
นั่นมึงเบิ่งกล้องเฮาติล่ะ
อ ชาตินี้บ่ได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิตเหลือแต่เข็มขัดใช่ไหมเพราะมีเข็มขัดอยู่ บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หัวใจ ที่ยกให้อายเบิดชีวิตน้อง สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้ฮักกันแล้วก็บ่อยากแจวจากไกล ลาลายจากกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะขอบคุณมาไล่ด้านหน้านะคะเด้อ